เอาละครับก็สวัสดีพี่น้องทุกคนเลยนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Bionic ของเรากันอีกเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครอยากจะให้ผมทำอะไรเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ผมจะทยอยทำนะครับต้องบอกว่าทยอยทำเพราะว่าบางทีเนี่ยผมถ่ายคลิปล่วงหน้านะครับ อ่านแล้วอาจจะทำช้านิดนึงก็อย่าเพิ่งถือสาผมก็แล้วกันนะฮะโอเค เราก็มีภารกิจวันนี้ก็คือการจะไปจับตัวที่มันมีชุดเกราะนะครับในนี้ยังมีอีกหลายตัวเลยทีเดียวเดี๋ยวเริ่มจากที่โดดูก่อนเพราะว่าวันนั้นเราจับโดดูไว้เยอะมากเอากูต้องมาพิมพ์ในนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวกูหลงหลงลืมลืมขาดไฟเบอร์ ไฟเบอร์มีนะครับได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ยไม่ครบนี่หว่าอีกอันนึงขาดอะไรขาดไฟเบอร์ เอามาก่อน1ชุดระหว่างรอ craft นะครับเราก็ไปเกี่ยวไฟเบอร์กันทุกคน ผมลืมไปอย่างหนึ่งเลยเว้ย part ที่แล้วผม repair ชุดเกราะไว้ แต่ไม่ได้เอามาใส่แล้วกูจะ repair เพื่อ repair แล้วก็ไม่เอามาใส่เดี๋ยวต้องไปเอาด้วยครับตอนนี้เกี่ยวไฟเบอร์ก่อน เราจะเล่นฟาร์มจับเอาแบบครบสูตรเดี๋ยวสัตว์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ทุกตัวที่สวยๆนะครับผมจะเริ่มสะสมแล้วเดี๋ยวไม่แน่วันนี้อาจจะมีภารกิจจับแหลกที่ เรียกได้ว่าแหลกที่สุดอะ เอามาเกี่ยวมาเกี่ยวมาโอเคไฟเบอร์ 2,000 พอไหมอย่ารู้จริงๆ 2,000 เนี่ย ถ้าไม่พอไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับโอเคโดดูเดี๋ยวดูเลยเมื่อกี้อันนี้มาแล้วเอามาอีก2ชุดนะครับแล้วก็ แมงป่องครับ แมงป่องเอาแมงป่องเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นนะหรือมันใช้คำว่า scorpion อ๋อมันใช้คำว่า scorpion เลยเฮ้ยมันต้องใช้ crystal liquid ด้วยเว้ยเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อใช้คริสตัลธรรมดามาแปลง งั้นได้ผมน่าจะพอมี จัดไปครับ crystal liquid อันนี้ จัดมาที่100โอ้โหอย่างเยอะ โคตรเยอะเลยงั้นเหลือแล้วแหละทีนี้ก็ซีเมนต์ เจอขี้ทุกทีเราพิมพ์เป็นซีเมนต์ไอ้บ้า นี่ narcotic นะครับ เหลือเฟือซีเมนต์มาแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้ก่อนไปมันต้องไปแบบไม่เปล่าประโยชน์เดี๋ยวใส่ flint เข้าไปผลิตซีเมนต์ไว้ก่อน โอเค เอาทำไมผลิตซีเมนต์ไม่ได้วะเนี่ยอ๋อซีเมนต์ มันใช้ชิตินเคราตินไอ้ flint นี่มันผลิตไอ้นั่น spark powder ผมลืมเดี๋ยว ชิติน เคราตินมีไหมเคราตินแบ่งเป็น2ส่วนจะได้ผลิตสัก2ครกนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ครกนี้มีหินอยู่แล้ว งั้นใส่เคราตินเพิ่มครับ โอเคมา ได้อีก31ส่วน narcoberry นะครับที่ผมมีอยู่เล็กน้อยเติมเข้าไปก่อน ใส่เข้าไปกับ spoiled meat มีไหม มีอยู่เติม คือมันต้องเป็น step อะเวลาเล่นนะครับ narcoberry ยังเหลืออยู่ใส่ ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว เริ่มจะเหลือๆแล้วนะครับทีนี้ก็เอาชุดเกราะ ที่ repair วันนั้นแม่งไม่ได้เอามาใส่ที เอาละอยู่ครับติดตั้งชุดเกราะเพื่อความเท่ โอเค ทีนี้มาผลิตนะครับ ที่ขี่ของแมงป่องกันเลย น่าจะได้แล้วเติมซีเมนต์อีกอย่างเดียวนะครับ จัดไป แล้วก็ดูนะครับแมงป่องอันไหนโอ้ได้หลายอันเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวแมงป่องต้องพิมพ์ scorpion อาจจะยังขาดอะไรอีกหรือเปล่าขาดเหล็ก เอาเหล็กยังไม่ครบอีกเนี่ย เหล็กที่ตัวผมมีอีกนิดนึงแต่ก็ยังไม่พอนะครับ งั้นต้องมาเอาในนี้ครับ ในนี้อันนี้เอาออกไปหมดแล้ว อันนี้มี 2,000 นะครับแบ่งมาก่อน 1,000 เดี๋ยวเดินไม่ได้ครับ ค่อนข้างหนักมากอ่ะเดี๋ยวดูดิว่าถ้าเติมเหล็กไปเยอะๆมันจะได้อะไรบ้างโอเค จัดไปเลยครับ 2,600 นะครับที่เราใส่ไป อันนี้มีอีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหอันนี้ 4,000 กว่า อันนี้จะขนไปยังไงวะเนี่ย สุดจริง ตอนนี้เดี๋ยวต้องทยอยเช็คก่อนโอ้โหเหล็กผมมีเป็นหมื่นแน่ๆทุกคนเอาล่ะทีนี้ก็มาผลิตนะครับที่ขี่ของแมงป่องกันเลย แล้วก็เดี๋ยวอย่างอื่นนี่ก็เตรียมไปด้วยเลยนะครับได้อะไรอีก raptor ก็ได้อีก แล้วก็มี stag อ๋อมันมีชุดเกาะกวางด้วยนี่หว่าเพิ่งรู้เนี่ย มีเกาะกวางนะครับ กวางนี่ต้องไปเมืองหิมะแล้วก็กบนี่หายากหน่อยกบใช้คิตินเยอะงั้นเอากวางก่อนแล้วกันไม้น่าจะพอมี ไม่พออีก โอ้ไม้ไม่พอนะครับอุ้ยไอ้นี่มันตีกูเฉยเลย เดี๋ยวเล่นมันก่อนครับตอนนี้ มาจัดไปครับผม โอเค เอาล่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาเอาที่ขี่ของแมงป่องกันเลยครับวันนี้ไปจับแมงป่อง แล้วก็ตัวที่ผมจะเอาไปก็คงจะต้องเป็นนกนะครับเพื่อที่ได้ขนย้ายมาที่นี่แบบง่ายดาย แมงป่องหาได้ที่จุดที่เราจับเสือนะครับทุกคนไป อยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ครับชิวๆบินเลยยาวๆไป ระหว่างทางจะได้ดูด้วยว่ามีตัวอะไรน่าสนใจอีกไหม สัตว์น้ำมีบ้างว่าแถวนี้ที่แบบสวยๆแจ่มๆมีพวกฉลาม กับตัวธรรมดาจริงๆอ่ะไอ้หมอดที่มันมีพวก ปลาแสนสวยอ่ะมันน่าจะมาใช้ในนี้ได้ด้วยนะ ถ้ามันอยู่ในนี้มันน่าจะแจ๋วเพราะว่าน้ำในแบบวาลกิโลเนี่ยมันเยอะมากครับแมงป่องข้างล่าง ไม่ค่อยมี เราจะไปดูที่แหล่งมันที่แบบมันมีเยอะๆไปเลยนะครับเราจะได้เลือกเลเวลได้ เขตนี้เขตนี้ตรงไหนมีอีก ข้างหน้าบีเวอร์กับรังบีเวอร์นี่ไงเราไม่ต้องมาผลิตซีเมนต์อยู่รังบีเวอร์มันอยู่เนี่ย บีเวอร์เต็มเลยครับโอ้ตรงนู้นยังไงเจอแล้วแมงป่อง แมงป่องเยอะมากแต่ว่ามันตีกับเสืออยู่ จริงๆเราต้องจัดการเสือให้หมดเนี่ยจัดไป โอเคเก็บเสือให้หมด แล้วก็เดี๋ยวมาดูดิแมงป่องยังอยู่ไหมยังอยู่ต้องเข้าไปแบบระวังครับถ้าโฉบทีเดียวนี่คือตายหมดแก๊งแน่มาเปลี่ยนเป้าหมายครับเปลี่ยนเป้าหมายโดเตะโดเตะโดเตะล่วงกระเด็นโอ้โหปิว เรียบร้อยเดี๋ยวใช้ลูกดอกหมดเลยดีกว่าสีฟ้านะครับสีฟ้าน่าจะพอ ตอนนี้ต้องเปลี่ยน narcotic ก่อน ได้39ครับ แล้วก็ทำเป็นลูกธนูสีฟ้าได้23เอามาแค่นี้ก็น่าจะเหลือเฟือแล้วทุกคน เฮ้ยเกินนี่หว่า เป็น34อ่ะ ทีนี้เข้าไปจับกันเลยครับเอาตัวที่เลเวลเยอะๆมี95ครับตอนนี้น่าสนใจ แล้วก็ ยังไงหมดแล้วเหรอเฮ้ย ตอนแรกมีมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ตัวนิ่มนู้นตามเลยครับ ตามไหมตัวนิ่มอ่ะไม่ตามแล้วอ่ะงั้นจัดเลยครับ ลูกเดียวน่าจะอยู่นั่นไงตัวนู้นมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนู้นเวล20เป็นตัวเมียทั้งคู่ตัวนิ่มตัวนิ่มบวกตัวนิ่มเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงอย่าของกู ทำไมจะเอาเว้ยไปคีบมันออกมา เดี๋ยวทุกคนผมต้องไปคีบมันออก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้แมงป่องแมงป่องเข้ามาเอาเรื่องเว้ยคีบได้บอกว่าตัวนี้เดี๋ยวนกผมไวมากอุ้ยคีบไม่ได้ว่ะ ต้องโจมตีโจมตีเอาโดน โจมตีแบบโคตรแม่น นี่ถ้าไม่แม่นจริงนี่ทำไม่ได้นะน้องๆพี่บอกไว้เลยท่านี้นี่ ต้อง step ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี <laughs> ได้ทีโมใหญ่หุยตัวนี้สีโคตรสวยว่ะ เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยถ้าเลเวลดีนี่ต้องบอกเลยว่า rare แน่ เติมเลือดไปก่อน เดี๋ยวต้องดูก่อนเลเวลเท่าไหร่ เลเวล55พอได้ว่ะเอาว่ะ เอาครับเอา เลเวลนี้พอดีแล้วโอเคอยู่ อีกหนึ่งครับ ได้แล้ว2ตัวบีเวอร์เท่าไหร่55บีเวอร์มีเวล100ไหมถ้ามีเวล100จะเอาครับช้างเวล100มีป่ะ95 104 104ตัวผู้95ตัวผู้ ตัวเมียด้านนู้นเอาตัวนี้ก่อนจัดไปอุ๊ยพัง สวยเลย พังพอดี เฮ้ย repair ไม่ได้ด้วยมันเป็น crossbow ต้องเอาธนูธรรมดามาใช้แทนนะฮะ โอเค มาถึงยัง ตามมาไหมไม่ตาม <laughs> ไม่โกรธไม่ดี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 คนไม่โกรธกันอย่างนี้ดีมากครับให้อภัยซึ่งกันและกัน จัดไปอีกหนึ่งดอก โอ้พวกมาเลยครับทีนี้ ได้เลยไม่มีปัญหาหุยลูกดอก อันนี้พอมาใส่ crossbow นะครับกับ ลูกธนูธรรมดานี่ต่างกันมากเลยว่ะ ธนูธรรมดามันจะขึ้นแบบน้อยเพราะว่า crossbow หนึ่งดอกเท่ากับเราง้างสุดไง เรียบร้อยอยู่แล้วครับ ส่วนตัวนู้นไม่เอาไม่เอามึงอย่าเสือก มึงเลเวลน้อยมึงไม่ต้องมาเปล่งเสียงคำราม ปล่อยให้หิวไปก่อนครับพวกนี้ผมไม่ชอบให้ เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์มาเล่นช้างแม่งเลย เก๋าเหรอ เก๋าเหรอเตะหัวหูเตะยาวเกินไปเมื่อกี้นี่ไม่โดน ได้แล้ว ทีนี้ใส่ของให้ช้างก่อนดีกว่านะครับเอาช้างก่อน โอเค กินเบอร์รี่ครับไม่ยาก เบอร์รี่สีม่วงสีม่วงสีม่วงไม่มีเอาสีฟ้าไปแทนไป ไม่ต้องไรมากแล้วก็นี้เดี๋ยวฟาร์มชิตินหน่อย มีซากแมงป่องอยู่พอดีโหได้286แมงป่องเนี่ยให้ชิตินค่อนข้างเยอะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเก็บของจากรังบีเวอร์นะครับ บีเวอร์ตรงนี้ยังมีอีกหลายตัวเลยแม่งมาลุมกูหมดแน่นอนเลยทั้งนั้น จังหวะเผลออย่างเงี้ยต้องเอา โอเค เปิดรังครับแล้วก็เก็บให้หมดเก็บให้หมดเลยเรียบร้อยหนึ่งรังมีเปล่า บินที่ทั่วก่อน เดี๋ยวจะมีซ่อนอยู่แถวนี้ ผมพยายามมองครับ พยายามมองหาแล้วก็ไม่รู้ว่าตาผมจะถั่วหรือเปล่าน่าจะไม่มีแล้วมั้ง แต่ข้างหน้าผมเจอไอ้นี่ว่ะอะไรแดงๆสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอไปดูหน่อยได้ไหม มันคืออะไรวะอันนี้ รังผึ้งเหรอ เฮ้ยใช่ป่ะอ๋อรังผึ้งจริงด้วย จริงๆน้ำผึ้งเนี่ยมันก็จำเป็นนะแต่ว่า เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเคถึงเวลาใส่อาหารนะครับกันแล้วเอาล่ะทีนี้ก็กลับมาใส่อาหารนะครับให้กับแมงป่องแมงป่องเนี่ยชอบกินเป็นเนื้อเน่านะครับ โอเคใส่ครับเรียบร้อยทุกคน ทีนี้ติดเกาะกันเลยครับ จัดไปฮะโอ้โหมา ดูความหล่อกันดีกว่า ต้องบอกเลยว่าโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเท่เลยกล้ามปูเลยทีเดียวเชียว ทีนี้ก็อีกหนึ่งตัวก็คือแองเคโลใช่ไหม แองเคโลอยู่ด้านนี้นะครับ โอ้ยสีตรงนี้มีแต่เท่ๆว่ะด้านนู้นเลเวลเท่าไหร่เนี่ย20ครับ อันนี้ก็โดนคาดสลบไปเหมือนกันว่ะตัวนู้นน่าจะโดนแมงป่องนี่เกือบตื่นแล้วนะเนี่ยเราไปตั้งนาน อาศัยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเท่ ผมว่าเป็นแองเคโลที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยจับมาเลยเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบตัวที่ไม่ใช่ตัวธาตุอะไรด้วย เอาละมารวมตัว เข้ามาเข้ามาแองเคโลมาได้ไหมเนี่ย วิ่งมาอยู่ครับค่อนข้างช้า ผมน่าจะคีบแองเคโลไม่ได้ มันต้องใช้พวกนกยักษ์หรือไม่ก็เอาคอยาวนะครับใส่ ไอตัวแบบแพลตฟอร์มมาขน แต่คอยาวมันก็ไม่ได้ไวอะไรมากถ้าวิ่งไวยังไงพวกนี้ก็ร่วงอยู่แล้ว เดี๋ยว airdrop มาถึงนี้เนี่ย airdrop ยังไม่ถึงงั้น เราเอานะครับแมงป่องกลับไปก่อนแล้วกัน ส่วนไอตัวนี้ให้ตามมา ตามมาตามมาตามมาผมจะไปใส่เกราะให้โดดูด้วย เดี๋ยวมันลงด้านนี้แล้วกัน เฮ้ยแมงป่องกูหลุดปะเนี่ยเอ้าหลุดเฉย อะไรวะ บินบินคีบคีบอยู่ร่วงเฉยเลยทุกคน อ๋อมันคีบห่างขนาดนี้มันก็เลยหล่นนะ เร็วเร็วเร็ว มาเลยเนี่ยแก๊งโดดูเราอยู่ด้านล่าง นะครับเมื่อกี้มองดูไกลๆเหมือนจะเห็นยืนกันกระจัดกระจายแสดงว่าโดนตีเนี่ย ถ้ากระจายกันแบบนี้โอ้โหแองเคโลช้ามาก งั้นไม่เป็นไรเราลงมาก่อนเลย เหลือกี่ตัว อ๋อกระจายไปด้านนู้นเลย แสดงว่าเอาอยู่ครับสบายไม่ว่าใครมาบุกก็ไหว มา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 ทีนี้รวมพลรวมพล ไอ้นี่มันเกิดต่อหน้าต่อตาผมหลายรอบแล้วเนี่ย ทางนี้ทางนี้นี่ไวด้วย ไม่ธรรมดาฮะน้องๆสดจัดโดโด้ผมอะ โหดทีนี้เราจะแต่งตั้งแม่ทัพนะครับ นี่โดโดยืนเรียงหน้าเลยใครสมควรที่จะได้เป็นแม่ทัพใหญ่ แม่ทัพใหญ่อาวุโสนะฮะตัวนี้เลยครับหนวดขาวเฟิร์มเลยตัวกลางจัด damage เอ้ยไม่ใช่ damage เลือดเลือดเลือดไปก่อน แล้วก็เบอร์รี่ เบอร์รี่ใส่ครับกับเกราะโดดูครับมีหลายแบบมากนี่แม่ทัพมันต้องใส่เกราะเหล็ก ว้าวสุดจัดจริงๆ ตัวต่อไปตัวนี้โอ้มีตัวนี้เลเวลเอ้ย ตัวนี้เลเวล194เลยเนี่ย จริงๆเลเวลเยอะสุดมันต้องเป็นแม่ทัพดิเดี๋ยว ไม่ได้นะครับโอ้นี่เลือดมาอย่างเยอะเลย น้ำหนักก็ดีด้วย stamina อะไรได้อยู่นะแองเคโลมาแล้วงั้นขออนุญาตปลดนะครับ ปลดตำแหน่งออกเลย <laughs> เลเวลน้อยไม่ได้ไม่ได้ตัวที่เป็นแม่ทัพต้องเลเวลเยอะที่สุดแต่ว่าตัวนี้ก็น่าแก่พอสมควรก็ได้อยู่ มามอบตำแหน่งไปครับ ทีนี้รองแม่ทัพนะฮะแล้วจะต้องเป็นตัวหลังนี่แหละตัวหลังนี่แหละเป็นรองครับเปลี่ยนหมวกกันนิดนึง ไม่เป็นปัญหาแต่ยังมีตำแหน่งอยู่ นี่รองแม่ทัพครับโอ้แจ๋ว ทีนี้ที่ปรึกษาครับหัวหน้าแดงเชียวครับเฮ้ยนี่ดูไปดูมาเหมือน สามก๊กเลย <laughs> กวนอูหน้าแดง แต่เราไม่ใช้ชื่อแบบนั้นนะฮะเราจะให้เป็นชื่อปกติของมันนี่แหละ แต่มันดูแล้วทำให้ผมนึกถึงสามก๊กเขาอาจจะเอาไอเดียสามก๊กมาว่าวันนี้ นี่เลยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาความเท่หมวกยาวต้องมาอยู่ตัวหน้าแดงจะเท่กว่าเว้ยเอาเปลี่ยนกันนิดนึงไม่ลงตัว เพราะว่าในศึกสมรภูมิรบแล้วเนี่ยเทพเจ้ากวนอูนะฮะเขาก็จะใส่หมวกที่ดูอลังนิดนึง กับง้าวมังกรครับโคตรเทพ โอเค เรียบร้อยครับผม ฝูงโดโด้มหันตภัย แจ๋ว นี่ได้เวลาครับกลับบ้าน ไอตัวนี้เดี๋ยวลองคีบดูอีกรอบหนึ่งคีบได้ปะ คีบได้นี่หว่าเอาคีบไปส่งก็ได้นี่ เอาไงดีเอาแมงป่องไปส่งก่อนดีกว่ามั้ง แต่ว่าไอตัวนี้มันไม่ยอมลงว่ะงั้นมึงมา เดี๋ยวผมรู้วิธีแล้วก็คือส่งมันด้านบนนี้นะครับ ส่งไปก่อนบนนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องอัพเลเวลมันด้วยไม่งั้นโดนไอตัวนั้นตีแน่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันต้องมีเลือดที่โหด เอาละเลือดไป 16,000 damage เอา damage 70,000ใครอยากบวกมาใครอยากบวกท้าได้ ทีนี้กลับมาเอาแมงป่องครับนี่คือวิธีการขนที่ง่ายที่สุด คีบแมงป่องมาเรียบร้อยแล้วก็เราจะให้แองเคโลนะครับวิ่งตามเราแบบช้าๆเรื่อยๆมาเลยมาเลยแองเคโลมาแองเคโล เดี๋ยวไปติดเกาะที่บ้านหน่อย มาแล้วภารกิจเราวันนี้ง่ายๆไม่ยาก แล้วก็เดี๋ยวลูกดอกยังเหลืออีก23นะครับก็เรียกได้ว่าจะเอาจับ ให้หมดเลยนะครับ ผมว่ามันเดินช้าเนี่ย ผมคีบแมงป่องไปส่งก่อนน่าจะไวกว่าว่ะ เดี๋ยวสั่งให้มันเดินไปบ้านเองก็ได้อะ โยนลงไปก่อนนะครับตอนนี้ รอให้มันถึงพื้นแล้วก็เราจะ mark พิกัดไว้ ไปนู่นเลยไปนู่นเลยมึงไปทีนี้ไอ้ตัวนี้ มาเจอกันเผื่อได้ของเผื่อได้ของดีเรียบร้อย มีโพลิเมอร์มี element dust ไม่ได้ของว่ะรอบนี้ ส่วนหางตุ้มแดงอยู่ไหน สแกนก่อนวิ่งอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยอย่าบอกนะว่ายังอยู่ แถวแถวเดิม นี่ยังไม่ไปไหนเลยมึงเพิ่งถึงตรงนี้เองคีบมาคีบมา คีบมาโอ้คีบไปติดเดี๋ยว โอ้ได้แล้วไปติดหางดาบ ให้มันหล่อๆหน่อย แมงป่องโดนลุมไปเนี่ยทำไมมีหยุดตรงนั้นน่ะ ไปโดนอัดนะครับหยุดเฉยเลย ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าไปหา โยนครับ เรียบร้อยทีนี้ติดหางดาบเลยเว้ย ถึงสักทีหนึ่ง โอเคทีนี้มาตามพี่ต่อไปตามไอ้ดุกดุยไม่ได้ ตัวนี้มันน่าจะชื่อแบบเท่ๆว่ะ ชื่ออะไรดีวะเนี่ยเลดไลน์ <laughs> ชื่อเลดไลน์ดีกว่าแหม เอาว่าใส่เลดแล้วก็ลายครับนี่เท่ไหมชื่อเป็นตัวเมียนะแต่ว่าชื่อเลดไลน์ เดี๋ยวติดดาบให้หน่อย ดาบของมันเนี่ย craft ได้พอดีเลยครับ Ankylo Armor ตอนนี้ชุดเกราะส่วนใหญ่จะได้หมดเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมจะ ไปตามจับกบ กวางหรือไม่ก็ Spino นะครับตัวใดตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเจอตัวอะไรบ้างแต่ว่าผมจะผลิตชุดเกราะไปพร้อมเลย3ตัวได้ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ เอาละครับติดดาบครับ เป็นไงครับทีนี้ อุ้ยดูเท่แต่ถ้าใจเท่กว่านี้มันต้องระบายสีที่ขี่ด้วยเว้ย มา cooking pot มา ใครมาเล่นใหม่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างดูเลยครับรับรองว่าคุณจะรู้เลยว่าเกมนี้เนี่ยมันสุดจริงๆผมเห็นคนที่ซื้อเกมนี้ไปไม่มีใครเล่นต่ำกว่า200ชั่วโมงแม้แต่คนเดียวนะครับ นอกจากซื้อไปแล้วก็เอาไปรีวิวแล้วก็ขอคืนเงินอย่างนี้อันนี้ไม่นับนะเว้ย <laughs> ไอ้พวกนี้จะเล่นต่ำกว่า2ชั่วโมงเพราะว่าถ้าเกิน2ชั่วโมงแล้วคืนไม่ได้ เติมแทส holiday อะไรพวกนี้ยังอยู่ เราก็เอาสีมาหลอมโดยการใช้เบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ก็ใส่เข้าไปสีเหลืองผมอยากได้สีเหลือง แล้วก็จะมี charcoal นะที่เราต้องใช้ charcoal ในนี้มีอยู่กับน้ำ เดี๋ยววิธีเติมน้ำเนี่ยเราก็ต้องผลิต อุปกรณ์กักเก็บน้ำมาก่อน charcoal อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงหา charcoal ไม่เจอ นี่ charcoal อยู่นี่แบ่งไปครับ แล้วก็ขอไอตัวเก็บน้ำ water skin ผลิตได้พอดี ดูดิเป็นไงบ้างขาดไฟเบอร์ เรียนรู้แกมมาแล้วแต่ขาดไฟเบอร์นะครับเกี่ยวดิเกี่ยวเพราะว่าผมดันไปใส่ในนั้นหมด เกี่ยวมาให้เรียบร้อย เอาล่ะโอเค ทีนี้ก็จัดกันเลยครับเฮ้ยไม่ใช่โอ้ใจนึกถึงไฟเบอร์ไปกดพิมพ์ตัว F เฉยเลยอ่ะแล้วเราก็ไปเก็บน้ำไง ทีนี้ใครจะพากูไปเก็บ นกดิไอ้ดุกดุยไปหน่อยไอ้นี่เสือกแล้วตายไปนะโอ้ยแต่เสียดายสีมันนะเมื่อกี้ไม่ทันยั้งมือเว้ยสีมันสวยมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกะสวยแกะสวย แกะโคตรแล อย่าไปทำเขาโอ้โหไอ้บ้านี่จะอัดอย่างเดียวเอาล่ะเติมน้ำเรียบร้อยครับทีนี้ขากลับเนี่ยเราก็จะเอาแมงป่องเรากลับไปด้วยครับมันเดินไปไม่สุดมันมาหยุดที่กลางทาง <laughs> อะไรของมึงไปเนี่ยจะถึงอยู่แล้วอ่ะปล่อย โอเคเดี๋ยวเติมน้ำอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับไอ้ cooking pot อันนี้ น้ำอยู่นี่ใส่เดี๋ยวรอดูครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ผมได้สีแดงนะครับกับสีเหลืองมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถอดที่ขี่ออกมาเพื่อ paint นะครับ วิธี paint ง่ายมากแค่ลากสีใส่นะครับในที่ขี่ก็ได้แล้วแล้วก็เราก็จะดู area นะครับซูมเข้าซูมออกได้ นี่คือหน้าตาของมันผมจะเอาสายเป็นสีแดงนะครับ อันนี้อะไรอ๋อนี่ดาบเหรอ อ๋อตรงปลายดาบเปลี่ยนสีได้ด้วย โคตรเท่นะครับ เดี๋ยวขอสายหน่อยสายสีแดงจัดไปครับแล้วก็ไอ้ตุ่มๆสีแดงโอเคแล้วก็สีเหลืองนี่ลองดูดิว่าใช้ตรงไหนได้บ้าง โซลีเจียน3ถ้าปลายดาบสีทอง มันก็แตกต่างแล้วเนี่ยมันมีตรงนี้นะครับเพิ่มสีแดงเข้ามาอีก อ๋อคือสายมันก็จะเกี่ยวในส่วนของด้านหลังตรงนี้ด้วย งั้นลงปลายดาบนะครับเป็นดาบสีทองครับแต่ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินมันจะดูเท่ขึ้นไหมอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีม่วงประกายน่าจะแจ๋ว ส่วนตรงนี้นี่ดูไอตัวหมุดล็อกสายครับเป็นสีทองอลังการขนาดไหน ส่วนที่นั่งครับ ที่นั่งเอาเป็นสีเดิมนี่แหละดูหรูดีไม่ดูเอ๋อครับโอเคเรียบร้อยครับที่ขี่เรา เสร็จแล้ว มัน เท่อุ้ยดูดาบข้างหลัง มันหล่อขึ้นเยอะเลยนี่หว่าทุกคน นี่ครับดูดิ แวววาวเลยโคตรสวยไม่ใช่หาได้ง่ายๆครับตัวนี้ แล้วก็น้ำหนักทำไมเยอะจังวะเนี่ยเดี๋ยวอ๋อน้ำหนักยังไม่ได้เพิ่มนี่หว่าโอเค งั้นเดี๋ยวไปหาจับสัตว์อีกสัก ตัว2ตัวช่วงท้ายคลิปนะครับเอาอะไรดีวะเนี่ย จริงๆเราน่ามีคอยาวเยอะๆนะ ถ้ามีเยอะๆน่าจะดี speed costume ผลิตได้ไหมตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คเหล็กแป๊บถ้าเหล็กพอนี่จัด speed หน่อย อ๋อเหล็กเอาออกไปหมดแล้วนี่หว่างั้นเดี๋ยว ผมขอผลิต speed costume มาให้มันใช้หน่อย แบ่งเหล็กมาสักนิดนึงแล้วก็ผลิต speed 300แบบ turning ให้มันเลยแล้วกัน มันต้องพลิ้วครับ อันนี้ turning โอเค ส่วนเหล็ก เอาออกไม่งั้นหนักเกินจัดไป ได้ละไปลุย300จะแรงขนาดไหนนะสีก็แดงไม่แรงได้ไงน้องๆไปครับโอ้ได้แค่นี้แหละแม่กูนึกว่าจะแรงกว่านี้ไม่มีปัญหาครับจัดให้ครับกระเด็นอุ้ยเจอบอโครงกระดูกปิวครับไดโนนีคัสมายังไงฮะ มายังไงไปแล้วครับจะไปชาร์จหรือไงไม่ชาร์จคอยาวครับมาชาร์จตัวเล็กแล้วก็จะบวกผมโดนไปหนึ่งทีครับตายในทันทีครับผม เรียบร้อยโยชิวๆ แต่ว่าโดน skill เลือดสาดพอสมควร จับตัวอะไรดีวะเนี่ย คอยาวนี่ถ้าจะจับก็ต้องสีสวยสีไม่สวยก็ตายไปก่อน ลำดับต่อไปเลยก็คือ speed นะครับ speed 256 บวกกับ 300% จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูขี้เกียจอีกแล้วมึงเอาไป ไวขึ้นมาหน่อยนึงนะไม่เยอะเจอบอตายไอพาราเซอร์ตัวนั้นไปไหนแล้ววะไอตัวที่สีแดงๆที่ผมจะเหลือไว้อะหายเหรอ แล้วก็ด้านหน้าเฮ้ยผมเจอทีเล็กสวยนี่แหละตัวที่ผมจะเอาผมเจอแล้วโอเค เพราะยังไงทีเล็กมันก็ต้องมีหลายตัวมันถึงจะดีตัวนี้จับไม่ยากนะครับ มาเลยเต้นไอ้นี่ก่อน แล้วก็โอ้โหฝูงไดโนดิคัสอย่างโหดจัดไปทีเดียวตาย4ศพนะครับ นี่บังอาจไล่ฆ่าม้า เอามาทีนี้ไอ้นี่ต่อเลย ชาร์จให้เต็มสูบทำรามครับยิงหัวครับผมชาร์จให้สุดยิงหัว ไม่สนผมครับยิงตูด โดนแน่โดนแน่ไปไหนหนีไปไหนล่วงเรียบร้อยไอ้นี่เอาปะล่ะเอาปะล่ะมาเด้เอามันด้วยเลยดีกว่ามั้งเนี่ย วิเลเวล140พอดีมาเอาเลย สีน้ำเงินพอดีแจ๋วสวยสวย เอามายิงหัวอย่ายิงกระดองครับยิงกระดองแล้วค่าสลบไม่ขึ้น มันอาจจะขึ้นอาจจะขึ้นน้อยต้องเล่นใส่หัวมัน มาเลยขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับค่าสลบ 7,500 เดี๋ยวลองยิงกระดองให้ดูนะ นี่ไงยิงกระดองเฮ้ยขึ้นอยู่นี่หว่าอ๋อได้หมดครับทุกคนนี่ ขึ้นก็ไม่ได้ต่างกันมาก เก็บลูกดอกคืนมาด้วย เรียบร้อยแล้วตัวนี้เบอร์รี่นะครับใส่เข้าไปเลย เบอร์รี่เหลือแต่สีเหลืองแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ทีเล็กโอ้โห มันเป็นแดงที่ไม่ใช่ว่า แดงล้วนน่ะมันผสมส้มไปนิดๆนะครับแล้วก็ตัดเขียวโอ้โหโคตรแรครับสีนี้ เนื้อก็ต้องเป็นเนื้อมัตตอนเมื่อกี้เลื่อนเลยลงมาแล้วจัดไป โอเคอยู่ครับผม ส่วนตัวนี้มา ระหว่างทางกลับบ้านเดี๋ยวเคลียร์ก้อนหินหน่อย นี่เคลียร์หินไปได้เหล็กมาด้วย นี่ก้อนใหญ่นี่เอาออกได้ไหม หูปิวครับเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าจะบวกกระเด็นดิ บวกไม่ดูดีกรีก็ต้องตายแบบนี้แหละครับผม มา ทีเล็กไก่ตัวนี้น่าจะรอนานกันหน่อยระหว่างรอทำอะไรต่อดีครับ ฟาร์มเบอร์รี่ครับ เพราะเบอร์รี่ยังต้องใช้อยู่ผมว่าอันนี้ฟาร์มไวกว่าคอยาวอ่ะ คอยาวมันกว่าจะตีแต่ละรอบแม่งโคตรนานอันนี้ผมเก็บได้เป็นหย่อมๆนะครับอย่างรวดเร็วนี่เห็นไหมวิ่งไปฟาร์มไปถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมันวิ่งไปฟาร์มไปไม่ได้เพราะมันโขกหัวมันจะต้อง หยุดอยู่กับที่แต่เดี๋ยวนี้นี่ต้องบอกเลยว่ายกให้เขาครับ ดีกว่า3เขาอีกตอนเนี้ย โอเคเก็บเฉพาะหย่อมนี้แหละเก็บไม้หมด ดิโพโดคัสนี่ถ้าจะเอาก็คือต้องเป็นสี rare เท่านั้นถ้าไม่สี rare นี่ไม่เอา เป็นไงครับทีเล็กยังไม่ได้เลย โอ้โหนานจัด ไข่มีเพิ่มไหมเพิ่มมานี่หว่าว่าแล้วเมื่อกี้เห็นแดงๆแต่ไม่ได้เก็บมาก่อน ฝั่งนู้นมีสักฟองไหมเนี่ยไอ้นี่แม่งไม่ยอมเดินกูเดินเองก็ได้เดี๋ยวมาดูน่าจะมีครับเห็นแดงๆเรียบร้อยหูยทำไปทำมาถ้าเราฟัก ไดโนนิคัสพร้อมๆกันเนี่ยเราน่าจะมีเกิน5ตัวแล้วนะครับตอนนี้ ทีเล็กครับได้แล้วเหรออุ้ยเปิดมาก็ลุยเลยครับผมมึงวนทำไมเนี่ย ไม่รู้วนทำไมเดี๋ยวจัดด้านนู้นดีกว่าเร็วๆลุยลุยลุย ให้มันจัดผีเสื้อแล้วกันครับทีเล็กมาแล้วครับพร้อมงาบหมับเข้าไปครับหมับเข้าไป หมับเข้าไปไม่ทันครับผมโอ้โหปล่อยให้มัน เล็ดลอดหลุดมือไปได้ไง งานนี้เป้าหมายต่อไปคอยาวนะครับ ถือว่าสีสวยอยู่เนี่ยตีนม่วงเลยแต่ว่าไม่เอาไว้ครับผม เพราะว่ายังสวยไม่สุดต้องจัดไปสวยไม่สุดก็ต้องตายตัวนิ่มเข้าถึงหรือเปล่าเข้าไม่ถึงครับแต่ทีเล็กตัวเดียวน่าจะเอาอยู่ครับ เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับเล่นแล้วครับนะฮะโอ้ยโดนโดนโดนตายในที่สุดครับเรียบร้อยโอเคกลับบ้าน กลับบ้านกันเลยได้แล้วครบแล้ว วันนี้ได้โควต้าเท่านี้เดี๋ยวเราเนี่ย จะใส่เกราะนะครับเกราะหนังให้กับทีเล็ก โอเคมา เกราะหนังผลิตได้เลยเปล่าวะของเล็ก เช็คแป๊บ อันนี้ไปเนี่ยเกราะหนังได้พอดีครับ เรียบร้อย จริงๆตรงนี้ก็น่าจะต่อเติมให้มันเป็นทรงบ้านอีกสักหลังหนึ่งให้มีบ้านสองหลังแต่ว่าผมไม่อยากมาคราฟบ้านนะครับในคลิปและ เกราะหนังพร้อมแล้วกับทีเล็กสีแดง เดี๋ยวลองใส่ดูว่าจะหล่อหรือเปล่านะ ลองดูเป็นไงบ้างเข้าไหม อุ้ยพอมาใส่กับตัวนี้นี่ดูเด่นเลยว่ะดูเท่ใช้ได้ครับงั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะฮะพี่บอลก็จะจบทิ้งท้ายวันนี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับเหมือนเดิมครับง่ายๆแค่ทีเดียวเท่านั้นครับแล้วก็เตรียมตัวรับชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับใน part หน้าครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ